อัปเดตโปรโมชั่นเน็ตของ dtac ประจำเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช 2567 กันสักหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม เนื่องจากว่ายังคงมีอีกประมาณสัก 3 โปรโมชั่นที่น่าสนใจ และในวันนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นซิมเก่า ซิมเปิดใหม่ ซิมที่ใช้งานมานานแล้วนะ สามารถสมัครได้ทุกแบบเลยครับคุณผู้ชม แต่ขออย่างเดียวขอแค่ว่าซิมของคุณเนี่ยต้องเป็นซิมที่เป็นระบบเติมเงินเท่านั้นนะครับรายเดือนไม่สามารถสมัครได้นะครับผมโอเคนะ พร้อมแล้วมาดูเลยดีกว่าครับ สำหรับในส่วนของโปรเน็ตตัวแรกนะครับคุณผู้ชมเป็นแบบเอาดูแบบ 1 วันก่อนแล้วกันเนาะนะแบบ 1 วันนะครับเป็นแบบ Unlimited นะครับ 10 Mbps ไม่อั้นไม่ลดสปีดครับ ตัวนี้มีโทรฟรีของ dtac แล้วก็ TrueMove ด้วยนะครับ เครือข่ายอื่นไม่สามารถใช้บริการโทรฟรีของตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ 1 วันเสียอยู่ที่ 43 บาทครับคุณผู้ชม รหัสสมัครครับ ดอกจัน 104 ดอกจัน 677 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกครับนะคุณผู้ชมก็จะได้รับโปรโมชั่นตัวนี้เนาะส่วนของถ้าเกิดว่าเป็นของ แบบ 7 วันนะตัวนี้ก็สามารถสมัครได้นะคุณผู้ชมนะเป็น Unlimited 10 Mbps เหมือนกันนะมีโทรฟรีทั้ง True แล้วก็ dtac ครับแบบ 7 วันเนาะเสียอยู่ที่225 บาท ดอกจัน 104 ดอกจัน 68ดอกจัน 104 ดอกจัน 678 สี่เหลี่ยมโทรออกนะครับนะอีกรอบนะ ดอกจัน 104 ดอกจัน 678 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับใครฟังไม่ทันยังไงดูตรงข้อความที่ผมขึ้นไว้ให้แล้วกันนะตรงนั้นชัดเจนกว่าแล้วก็ถูกต้องนะครับคุณผู้ชมนะฮะอย่างที่บอกไปในโปรโมชั่นที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้นะฮะอาจจะดูแล้วไม่เหมาะกับคนบางคน แต่ว่าจะเหมาะกับคนที่ใช้งาน Wi-Fi เป็นหลักนะแล้วแบบนานๆที่ออกจากบ้านไม่กี่วันอย่างเงี้ยคุณก็สามารถสมัครได้นะเพราะว่ามันยังพอดูคุ้มค่าอยู่บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาตัวนี้เป็นหลักเลย 7 วันสมัครครั้ง 1 วันสมัครครั้งแบบเนี้ยผมว่ามันแพงไปนะครับอ่ะลองดูอีกหน่อยดีกว่าครับคุณผู้ชม เป็นแบบ 30 วันนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ 1 เดือน ส่วนเรื่องของความเร็วอยู่ที่ 10 Mbps แบบไม่อั้นไม่ลดสปีดครับคุณผู้ชม เดือนนึงจ่ายอยู่ที่ 482 บาทครับ ก็อย่างที่บอกไปโปรเน็ตเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างแพงนะแต่ถ้าเกิดคุณเอาไปเทียบกับตัวอื่นนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ rate ระหว่างนี้แหละครับ แต่ถ้าอยากได้โปรโมชั่นที่มันดีๆกว่าเดิม ราคาเบาๆกว่าเดิมเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามเนาะเดี๋ยวผมจะมานำเสนอให้อีกนะครับ นะรหัสสมัครครับดอกจัน 104 ดอกจัน 798 สี่เหลี่ยมโทรออกครับนะดอกจัน 104 ดอกจัน 798 สี่เหลี่ยมแล้วก็โทรออกนะครับผมตัวนี้จะเป็นโปรที่ต่ออายุอัตโนมัตินะแล้วก็คุณผู้ชมก็เตรียมเงินไว้เลยนะครับเดือนละ 482 บาทหากว่าคุณสนใจตัวนี้เนาะ คุณก็เตรียมเงินไว้ถึงเวลาปั๊บเดี๋ยวมันหักเองอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็ข้อเสียของตัวนี้คือไม่มีโทรฟรีครับคุณผู้ชม ไม่มีโทรฟรีนะตัวเนี้ยน่าเสียดายจังเลยนะสำหรับวันนี้ 3 ตัวที่ผมพูดถึงให้คุณผู้ชมได้ฟังเมื่อสักครู่มีแบบ 1 วัน 7 วัน แล้วก็แบบ 30 วันนะใครสนใจตัวไหนก็เตรียมเงินไว้ให้เพียงพอต่อการกดสมัครแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเรื่องของการสมัครเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหาเพราะผมเช็คแล้วว่าสามารถสมัครได้ทั้งซิมเก่าซิมใหม่ซิมเปิดเก่าเปิดใหม่คือได้หมดอะขอเพียงแค่ว่าเป็นระบบเติมเงินของ dtac สามารถใช้บริการได้นะครับผมโอเคเนาะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Mefong Channel นะครับมีข้อมูลดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมในทุกๆวันแล้วกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ